สวัสดี คุณผู้ฟังที่รักนะคะ พบกับเมษา พาเล่าเรื่องอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่อง อิฐแดงค่ะ อัฐิที่ถูกลืม ยังคงร้องไห้ด้วยเลือด ใต้เจดีย์ที่แตกร้าว คือเสียงของความจริง ที่ไม่มีใครกล้าฟัง ตอนที่หนึ่ง คืนแรก ใต้เจดีย์เลือด เสียงพายุโหมมาแต่ไกล กลบเสียงจิ้งหรีดใต้ถุนเรือนไทย เสียงไม้กระทบเสา ลั่นเอียดในความเงียบของบ้านเก่า ปีนั้น ปีที่แผ่นดินเปลี่ยน มือของประชาชนถือปืน แต่หัวใจของชาวบ้านยังพนมมือให้ฟ้าเดียวกัน ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ศิวะ เดินลากกระเป๋าผ้าเข้าใต้ถุนเรือนไทยเก่า รอยน้ำ คราบแดง เกาะแนวเสา ไม้ผุผุส่งเสียงกรอบแกรบ เราจะพูดเองได้ ศิวะพึมพำ สมัยเด็ก บ้านหลังนี้เคยอบอุ่น ตอนนี้มันเย็น เหมือนคนตายยังนั่งรอในเงามุมหนึ่ง เสียงสายลมผ่านช่องไม้ ฝุ่นปลิวว่อน ศิวะเดินไปที่วัด เจดีย์แดง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางลานหญ้า ปูนขาวที่เคยทา บัดนี้กลายเป็นสีคล้ำ มีคราบคล้ายเลือดซึมอยู่ตรงฐาน ราชวงศ์กลาง เจ้าอาวาสเฒ่า พระมหากรองเดินออกมาตอนตะวันจะตก พระมหากรองเสียงเรียบ กลับมาทำไมสิวะ บ้านเมืองยังไม่เรียบร้อย คนในวังเก่าก็ยังไม่เงียบเสียง ศิวะยกมือไหว้ หลวงพ่อ ผมฝันถึงเจดีย์นี้ทุกคืน มันร้อง มันหายใจ มันเรียกชื่อผม พระมหากรอง อย่าเอาความฝันมาแลกกับกรรม เจดีย์หลังนี้มันไม่ได้ตั้งเพื่อบุญ แต่เพื่อกลบเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน กลางดึกเสียงสวดมนต์แว่ว ทั้งที่วัดไม่มีใครอยู่ ไฟตะเกียงในบ้านศิวะดับไปเอง ชายหนุ่มคว้าไฟฉายเก่า ส่องไปที่พื้น เห็นรอยเลือดเล็กๆ เป็นทางลาก เสียงครูปริศนา หญิง เจ้ากลับมาทำไม ข้าไม่ให้อภัยพวกเขา ข้ายังหายใจอยู่ในดิน ศิวะกระซิบ ข้าไม่เคยฆ่าใคร เสียงครูเย็นเยียบ แต่เจ้าก็เงียบ วันที่ครูของเจ้าหายไป โดยไม่มีใครพูดถึง ภาพในฝันซ้อนขึ้นมา พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดแขวนอยู่ในห้องเรียนไม้ เด็กนักเรียนยืนตรง เคารพธงชาติ แต่ครูคนหนึ่งหายไป ไม่เคยกลับมาอีก ศิวะเด็กชายในอดีต คุณครูหายไปไหนล่ะครับแม่ แม่เสียงแผ่ว อย่าถามลูก คนถามเยอะๆ เขาก็พาไปเหมือนกันนั่นแหละ ความเงียบในบ้านเมืองไม่ได้มาจากความสงบ แต่มาจากความกลัวว่าหากพูดผิดจะถูกกลบใต้เจดีย์อย่างที่คนอื่นเคยโดน อัฐิไม่เคยพูด แต่เลือดมันพูดแทน ตอนที่สอง คืนสอง เสียงจากเจดีย์เสียงฝนตกลงหลังคาสังกะสีเบาๆกลางดึก เสียงน้ำไหลจากรางไม้ ท่ามกลางความเงียบ คืนถัดมา ศิวะนั่งเขียนบันทึกบนโต๊ะไม้เก่า เทียนเล่มหนึ่ง สั่นไหว ราวกับมีลมหายใจที่ไม่มีร่างคนเป่า ศิวะเขียนบันทึกพึมพำ คืนก่อนฝันถึงครูเหมือนเคย คราวนี้ท่านยืนอยู่ใต้เจดีย์แต่เจดีย์สูงกว่าทุกที เหมือนจะกดคนไว้ข้างล่าง เสียงสั่นของไม้กระดานใต้ฝ่าเท้า ศิวะลุกออกมาส่องไฟฉายไปทางวัด เขาเห็นแสงจุดหนึ่งเคลื่อนไหวในเงาเจดีย์เหมือนคนถือคบไฟ ศิวะตะโกนถาม ใครน่ะ เท่าคำใช่ไหม เสียงตอบกลับแผ่วจากเงา ไม่ใช่เท่าคำ แต่เป็นคนที่เคยชื่อว่าคำ ศิวะเดินตามแสงไป จนถึงใต้ฐานเจดีย์เท่าคำยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เท่าคำไม่หันมามอง เจ้าเห็นหรือยังว่าเจดีย์นี้มันมีเสียง ศิวะ เสียงคนหรือเสียงกรรม เท่าคำ เสียงที่ไม่ได้ยินตอนนั้น มันไม่เคยหาย มันแค่รอคนรุ่นใหม่มาฟัง เหมือนเจ้าตอนนี้ เสียงสวดมนต์จากในเจดีย์ดังขึ้นเอง ไม่ใช่บทสวดปกติ แต่เหมือนบทสาปแช่ง เสียงผู้หญิงหลายคนซ้อนกัน เสียงหญิงหลายเสียงซ้อน
ข้าพูด แต่เขาเงียบ ข้าร้อง แต่เขาฝัง ข้าไม่ให้อภัย จนกว่าจะมีใครยอมจำ ศิวะถอยหลัง ร่างกายแข็งทื่อ ข้างเจดีย์มีก้อนอิฐก้อนหนึ่งหลุดออก ภายในคือกระดูกขาวซีด มีเศษผ้าไหมปักลายวังโบราณห่อไว้ ศิวะ เสียงสั่น นี่ศพคนในวัง เท่าคำ หญิงคนหนึ่งเคยเป็นบ่าวประจำพระองค์ ถูกลากออกไปในคืนที่เจ้านายหลบหนี ไม่มีศาล ไม่มีงานศพ มีแต่เจดีย์เอาไว้บังความผิด บางอัฐิสีขาว เพราะได้เผา แต่อัฐิที่ถูกซ่อน มันแดง เพราะไม่ยอมกลายเป็นธรรม ตอนที่สามสมุดปกแดงกับคำที่ไม่เคยได้ยิน เสียงลมตีใบเสมาแห้งกรอบ เสียงหอยขม ครูดกระเบื้องวัดเก่าในความเงียบของยามเช้า ศิวะนั่งคุกเข่าอยู่หน้าพระประธานกลางโบสถ์ ในมือของเขาคือสมุดปกแดงเก่าที่พบในรอยแยกของฐานเจดีย์เมื่อคืนก่อน ศิวะอ่านช้าๆ บ่าวคนสนิทพระองค์หญิงถูกนำตัวออกจากวัง เหตุด้วยรู้ความลับซึ่งไม่ควรรู้ และถูกจัดการตามราชประเพณีเก่า เขาชะงักตรงคำว่า จัดการ มีคราบหมึกเปื้อนน้ำคล้ายคราบเลือด เท่าคำเดินมาพร้อมควันธูปจากกระปังปักในมือ เท่าคำ สมุดนั่นข้าเคยเห็นมันครั้งหนึ่ง คนถือมันตายไปโดยที่ลิ้นขาด คำในนั้นกลายเป็นคำสาป ศิวะ แล้วความลับอะไรที่ทำให้ถึงกับต้องฆ่า เท่าคำ เจ้ารู้จักความลับของเจ้านายหรือไม่ บางทีมันไม่ใช่เรื่องลับ แต่มันเป็นเรื่องที่ห้ามพูด เสียงผู้หญิงหัวเราะในโบสถ์เบาๆ ไม่ใช่เสียงคนเป็น ศิวะเหลียวมอง เห็นเพียงเงาผมหญิงพาดอยู่ปลายฐานพระ เสียงหญิงแผ่วเบา ถ้าเจ้าอยากรู้ ข้าจะให้เห็น ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยความตายของผู้ที่รู้แล้วไม่ยอมเงียบ ย้อนภาพในอดีต บ่าวหญิงถูกจับใส่เกวียน ผ้ามัดตา ฝนตกหนัก เสียงสวดเหมือนจะไล่ผี แต่จริงๆ ไล่คนเป็น บ่าวหญิงร้องไห้ ข้าไม่ได้ตั้งใจ พระองค์ต่างหากที่รับข้าขึ้นวัง ทหารวัง เสียงนิ่ง อย่าเอ่ยชื่อท่าน ถ้าคิดจะตายดีๆ เสียงฝนกลบเสียงร้อง เกวียนหายเข้าไปในแนวป่า และไม่มีใครพูดถึงเธออีกเลย กลับสู่ปัจจุบัน ศิวะ เสียงสั่น คนดีๆในอดีต ถูกฆ่า เพราะเขาพูดแทนความเงียบ เท่าคำ ถูกแล้ว แต่ถึงจะตายไป เจดีย์มันยังพูดแทนอยู่ทุกคืน เจดีย์บางองค์สร้างด้วยศรัทธา แต่เจดีย์บางองค์สร้างด้วยความกลัว และเลือดที่ฝังอยู่ใต้ฐาน มักไม่เคยหลับ ตอนที่สี่วิญญาณเจ้าจอมห้องใน เสียงหวีไม้สางผมบนกระเบื้องโบสถ์กลางดึก เสียงฝนปรอยกับเสียงเจ้าแมวสีดำเดินเบาๆบนหลังคาไม้ ศิวะนั่งอยู่หน้ากระจกเก่าในห้องบ่าว เขาพบหวีไม้สลักลายจักรีวางอยู่ในลิ้นชักโต๊ะ ไม่เคยเห็นตอนเด็กและไม่มีใครในบ้านเคยใช้ ศิวะเสียงตกใจ
นี่มันของในวัง ใครเอามาไว้ในบ้านข้า เสียงหญิง ล่องลอย ข้าเคยหวีผมด้วยหวีนั้น ในคืนที่ฝนตก ก่อนจะถูกลากออกจากห้อง ศิวะ หันขวับ ไม่มีใคร แต่เงาในกระจก สะท้อน หญิงนั่งหวีผม ผมยาวคลุมหลัง ไม่ใช่เขา ย้อนอดีต ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนกบฏบวรเดชไม่กี่เดือน ห้องในของวังเงียบงัน หญิงสาวหน้าตาสะอาด ผิวสีน้ำผึ้ง นั่งหวีผมเงียบๆ เธอคือเจ้าจอมอรไทย บ่าวคนสนิทเจ้าฟ้าหญิงพระองค์หนึ่ง เจ้าจอมอรไทย เราคงไม่มีโอกาสได้เป็นครอบครัวจริงๆ ใช่ไหมพระองค์ ชายในเครื่องแบบทหาร กระซิบ อย่าเรียกเราว่าพระองค์อีกเลย เพราะโลกใหม่นี้ มันจะไม่มีเจ้าฟ้า ไม่มีเจ้าจอมอีกต่อไป คืนนั้นเอง เจ้าจอมถูกจับใส่เกวียน เหตุผล เพราะตั้งครรภ์โดยไม่ผ่านราชการ กลับสู่ปัจจุบัน ศิวะเปิดสมุดจดอีกเล่ม พบชื่อในนั้น เขียนไว้บรรทัดเดียว อรไทย เสียชีวิตด้วยโรคระบาด ไม่มีการชันสูตร ศิวะ เสียงแผ่ว อรไทย เป็นเจ้าจอม แต่ตายอย่างไม่มีใครกล้าเผา เท่าคำเข้ามาช้า
เท่าคำเข้ามาช้าๆในความเงียบ เท่าคำเสียงครึม สมัยนั้น ใครตั้งครรภ์กับเจ้านายโดยไม่ประกาศคือภัยต่อแผ่นดิน แต่อย่าลืมว่าในแผ่นดินนั้นมีทั้งเลือดคนกับน้ำตาคนรับใช้ วิญญาณบางตนไม่หลอกไม่โหดไม่คลั่งแต่นั่งเงียบๆหวีผมรอให้คนรู้ความจริงก่อนที่จะไป ตอนที่ห้าคำสัญญาจากคนตาย เสียงฆ้องวัดตีเบาๆแม้ไม่มีใครอยู่หน้าฆ้องเสียงน้ำหยดจากเพดานเจดีย์ลงกระดูกแห้งใต้ฐานศิวะเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืนในฝันเขายืนอยู่กลางวังร้างไม่มีเสียงไม่มีผู้คนแต่มีกลิ่นธูปเผาไหม้ผ้ากำมะหยี่และเสียงครวญจากเจดีย์คืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบในความมืดข้างหูเสียงหญิงข้ารอเขา รอจนเนื้อแหลกรอจนเลือดไหลใต้กระเบื้องแต่เขาไม่กลับมา เพราะเขากลัวจะเสื่อม ย้อนอดีตเจ้าจอมอรไทยยืนรอเจ้านายที่ลานน้ำพุเจ้าจอมอรไทย พระองค์บอกว่าจะกลับมารับ พระองค์สัญญาจะไม่ให้ข้าต้องอยู่คนเดียวในโลกใหม่นี้เสียงในอดีตเจ้านายหนุ่ม
ข้ารักเจ้า แต่ข้าเป็นอนาคตของราชวงศ์ และเจ้าคือความผิดพลาดที่ข้ารักที่สุด คำสัญญาบางคำไม่ได้ขังไว้ด้วยกำแพง แต่มันจองจำด้วยการไม่กลับมา และนั่นแหละคือพันธนาการที่วิญญาณไม่หลุด ศิวะสะดุ้งตื่น พบกระดาษแผ่นหนึ่ง ถูกสอดไว้ใต้ประตู ในนั้นมีข้อความเขียนด้วยหมึกจาง เธอตายเพราะเชื่อในคำคนรัก เจ้าอย่าเป็นคนรุ่นต่อไปที่เงียบตามเขาอีก ศิวะเดินออกไปยังเจดีย์อีกครั้ง ยืนมองไฟเทียนริบหรี่ใต้ฐาน ศิวะพึมพำ ผีไม่อยากได้ของ เขาอยากให้เราพูดแทนเขา เท่าคำเดินเข้ามา คนเป็นที่ยอมเงียบ คือมืออีกข้างของคนฆ่า เจ้าเลือกเอาเถิด จะเป็นปากหรือเป็นเงียบ ทุกคืนที่เลือดไหลจากเจดีย์มันไม่ได้ไหลเพราะคำสาป แต่มันซึมออกมา เพราะความเงียบยังไม่หมดอายุ ตอนที่หก ไฟเทียนในห้องบัญชี เสียงลมพัดกระดาษปลิวในห้องโบราณ เสียงฝนพรำตีหลังคาสังกะสี และเสียงกุญแจเก่าไขกลอนตู้ที่ไม่เปิดมานาน ศิวะกับน้อย ลูกชายคนดูแลวัด เข้ามายังห้องบัญชีเก่า ซึ่งเคยเป็นห้องทำงานของวังมาก่อน ฝุ่นจับเต็มชั้นวาง ไม่มีไฟฟ้า มีเพียงตะเกียงเจ้าพายุที่สะท้อนแสงบนเอกสารเก่า น้อย คุณศิวะ ผมได้ยินยายบอกว่า ห้องนี้แต่ก่อนเขาใช้เก็บบัญชีเงินหลวง ศิวะ บัญชีหรือศพก็ไม่รู้ เพราะห้องไหนที่กลัวการเปิด มักเก็บบางอย่างที่คนไม่อยากให้จำ ขณะพลิกเอกสาร พบแฟ้มเล่มหนึ่งเขียนว่า เงินทดรองรัชทายาท พศสองสี่เจ็ดสี่ ข้างในมีใบเสร็จค่าโลงไม้สักหนึ่งใบ และชื่อผู้รับเงินคือ ขุนจำนงศักดิ์สุวรรณ ศิวะครุ่นคิด โลงไม้ ในช่วงเปลี่ยนรัชกาล หรือวังเก่าซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่คิด ไฟตะเกียงเริ่มริบหรี่ เสียงผู้หญิง แผ่วแผ่วหลังชั้นบัญชี เขาไม่ได้ให้โลง เขาให้ความเงียบ น้อยสะดุ้ง เสียงใครครับคุณศิวะ ศิวะ นั่นแหละ เสียงของคนที่โดนฝังไป โดยไม่มีใบมรณบัตร ขณะพวกเขาออกจากห้องบัญชี ฝนตกหนักจนเห็นเงาหญิงคนหนึ่ง ยืนพิงเสาเจดีย์ชุดผ้าไหม เปียกชุ่ม ใบหน้าเรียบสงบ แต่เลือดซึมจากขอบผ้าซิ่นลงสู่พื้น ศิวะเสียงสั่น ท่านต้องการให้ผมพูดแทนหรือเปล่า หญิงนั้นยกมือประนม แล้วค่อยๆ ถอยหลัง หายไปในผนังเจดีย์ความลับของเจ้านาย บางครั้งไม่ได้อยู่ในบันทึก แต่อยู่ในวิญญาณของผู้ที่ไม่เคยได้เขียนคำอธิบายใด ๆ ให้ตัวเอง และเขียนไม่ทัน เพราะถูก
เพราะถูกปิดปากด้วยความเงียบของระบอบเก่า ตอนที่เจ็ด เจดีย์แดงแตก จุดแตกของความเงียบ เสียงสายฝนตกกระทบอิฐเก่า เสียงลมพัดกรวดที่หน้าวัด ดังคล้ายเสียงลากเล็บบนไม้แห้ง คืนนั้น ศิวะอยู่ในวัดตามลำพังอีกครั้ง หลังจากที่เท่าคำเอ่ยคำหนึ่งก่อนกลับ เท่าคำ ถ้าเจ้าฟังให้ดี แม้หินก็พูดได้ แต่ถ้าเจ้าพูดผิด แม้ผีก็เงียบไม่ลง เที่ยงคืน เจดีย์เดิมที่มีกระดูกซึมเลือด เริ่มมีรอยร้าวที่ฐาน พร้อมเสียงครวญเบาๆ เหมือนคนร้องไห้ใต้ดิน ศิวะ พึมพำ มันไม่ใช่เสียงลม มันคือเสียงคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าตอบ เขาจุดตะเกียง เดินวนรอบเจดีย์หยดเลือดจางๆ ปรากฏเป็นทาง ที่ผนังด้านทิศเหนือ มีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือด ขีดคำว่า เขาฝังข้าเพราะกลัวข้าพูด แต่ข้าจะให้เลือดข้าพูดแทน ทันใดนั้น อิฐก้อนหนึ่งที่ฐานเจดีย์หล่นลงมาเอง ข้างในคือซากผ้าสีกรมท่าที่มีตราราชวงศ์และกระดูกข้อมือหนึ่งท่อน มีกำไลเงิน จารึกอักษรไทยโบราณว่า นางข้าหลวง อรไทย สุขเกษม ศิวะ น้ำเสียงเปลี่ยน ข้าเห็นเจ้าในกระจกทุกคืน ข้าฝันถึงเลือดเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้ตาย เจ้าถูกฆ่าด้วยความเงียบของระบอบ
เสียงหญิงในเงาโผล่เบื้องหลังศิวะ เธอไม่ได้เดิน แต่ลอยมาช้าๆ ผมดำยาว ชุดเจ้าจอมเปื้อนเลือด ใบหน้าสงบนิ่ง แต่ในตาเต็มไปด้วยคำถาม หญิงในเงา เขาทำให้ข้าหายไปจากประวัติศาสตร์ เขาทำให้ความรักของข้ากลายเป็นความผิด ศิวะ น้ำตาคลอ แล้วข้าจะทำให้เสียงของเจ้าดังพอจะเปลี่ยนอดีตได้ เมื่อเจดีย์ร้าว เสียงที่เคยปิดไว้ก็ไหลออก มนุษย์อาจเงียบ แต่หินจำ และเลือดไม่เคยโกหก มันจะซึมออกทุกคืน จนกว่าจะมีใครกล้าตอบแทนคนตาย ตอนที่ แปด สมุดบัญชีวังเก่า และชื่อที่ไม่มีในราชกิจจานุเบกษา เสียงพลิกสมุดโบราณ เสียงฝนเริ่มตกลงกระเบื้องวังเก่า เสียงหมาเห่าลั่นอยู่ไกลๆ แล้วเงียบไปในความมืด เช้าวันต่อมา ศิวะบอกพระภิกษุชราให้ช่วยเปิดคลังสมุดเก่าที่อยู่ใต้ฐานหอระฆัง ซึ่งเคยเป็นหอจดหมายเหตุของวัง ก่อนถูกเปลี่ยนเป็นวัดร้างหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระภิกษุชราเสียงแหบแห้ง เอกสารชุดนั้นเขาไม่อยากให้ใครเปิด เพราะมันเขียนถึงคนที่ไม่เคยถูกจานในราชกิจจา แต่เคยมีชีวิตมากกว่าพวกที่เขียนชื่อไว้เสียอีก ศิวะ คนที่ตายแต่ไม่มีใครพูดถึง คือคนที่ยังไม่ตายสำหรับความจริง เมื่อเปิดสมุดบัญชีเก่า ศิวะพบหน้าเพจที่ขึ้นหัวว่า ค่าดำเนินการลับ เดือน สิบสอง ปี สองสี่เจ็ดสี่ ภายใต้หัวข้อนั้น มีรายการ ค่าโลงไม้แกะลาย ค่าเงียบเสียง ค่าผ้าไหมชุดสุดท้าย และชื่อหนึ่งที่ไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์ไหน นางอรไทยสุขเกษม เจ้าจอมห้องใน หญิงรับใช้ฝ่ายในที่ทราบความลับแห่งแผ่นดิน ศิวะ นิ่งแน่น เธอคือเสียงของผู้หญิงที่หายไปในสงครามอำนาจ และนี่คือเอกสารที่พวกเขากลัวจนฝังไว้ใต้หอระฆัง พระภิกษุชราถอนหายใจ ถึงเสียงระถึงเสียงระฆังจะเงียบ แต่เสียงคนตายดังกว่านั้นนัก ในคืนนั้นเอง ศิวะกลับมาที่กุฏิเก่า และพบว่ากระจกเก่าบานหนึ่ง สะท้อนเงาที่ไม่ใช่ตัวเขา เงาหญิงในชุดไหม ยืนหวีผม หน้าเต็มไปด้วยเลือด แต่แววตากลับสงบ หญิงในเงา ข้าถูกเขียนออกจากประวัติศาสตร์ แต่เขาเขียนด้วยหมึก ส่วนข้าเขียนด้วยเลือด ศิวะ สั่น และข้าจะอ่านมันออกเสียงให้คนทั้งแผ่นดินได้ฟัง บางคนกลัวความจริงยิ่งกว่าผี เพราะผียังโผล่เฉพาะเวลากลางคืน แต่ความจริงมันส่องหน้าเราทุกยามตื่น เมื่อชื่อในบัญชีถูกเปิด กรรมเก่าที่พวกเขาคิดว่าฝังไว้ ก็กระโจนขึ้นมาหลอกหลอนทุกคืนที่ฝนตก ตอนที่เก้าคืนเสียงของเจ้า พิธีกรรมแห่งการยืนยันความจริง เสียงเทียนสั่น เสียงหวีไม้ลากผ่านเส้นผม เสียงสะอื้นที่ไม่มีร่าง เสียงคำสัญญาที่ยังไม่ถูกรับฟัง ในคืนเดือนดับ ศิวะนั่งกลางอุโบสถวังร้าง ข้างหน้าเขาคือตะกร้าหวายที่ใส่เศษกระดูก ข้อมือและผ้ากรมท่าจากใต้เจดีย์ พระภิกษุชราจุดธูปสามดอกแล้วกล่าว พระภิกษุชรา วันนี้มิใช่พิธีเผาผี แต่คือพิธีเผาความเงียบ บนพื้นมีหวีไม้โบราณ ข้างๆ คือเทียนสั้นๆ ดวงเดียว ศิวะถือหวีไว้แน่น ราวกับจะหวีเงาที่ไร้รูป ศิวะเสียงสั่น นางอรไทย ถ้าชีวิตเจ้าเคยถูกทำให้เป็นเสียงที่ห้ามพูด ข้าขอหวีให้เสียงนั้นกลับมา ทันใดนั้น แสงเทียนขยายจนลานโบสถ์สว่างเหมือนกลางวัน เงาหญิงนางในค่อยๆปรากฏอย่างเนิบช้า เส้นผมปลิวด้วยแรงลมที่ไม่มีที่มา เธอนั่งอยู่เบื้องหน้า มองศิวะนิ่งๆ แววตาไม่แค้น แต่เรียกร้อง หญิงในเงา เสียงกระซิบ ข้าถูกทำให้ไม่มีตัวตน ข้าเป็นเจ้าจอมที่ไม่มีชื่อในราชกิจจา ข้าเป็นผู้หญิงที่รักผิดคน ผิดเวลาและผิดสถานะ ศิวะกลั้นน้ำตา แต่วันนี้ข้าขอคืนชื่อให้เจ้า ไม่ใช่ในเอกสารราชการ แต่ในปากของประชาชน เสียงหวีดังครืด ขณะศิวะหวีเงาบนพื้นผ้าไหมเปื้อนเลือด เสียงเทียนสั่นราวกับลมหายใจของคนที่เพิ่งตื่นจากความตาย หญิงนั้นหลับตาก่อนเอ่ยเสียงสุดท้าย หญิงในเงา ขอบคุณที่ฟังข้า ขอบคุณที่ไม่ได้เงียบเหมือนคนอื่น ทันใดนั้น แสงเทียนดับ เงาทั้งหมดหายไป บนพื้นเหลือเพียงหวีไม้ที่ยังอุ่นอยู่ และเศษกระดูกเปื่อยที่เปลี่ยนเป็นขี้เถ้า บางเสียงต้องร้อยปีจึงจะได้พูด บางชื่อต้องตายถึงจะได้ปรากฏ และบางวิญญาณไม่ต้องการการยกย่อง เพียงแค่ใครสักคนที่ยอมฟัง ตอนที่สิบ เสียงที่เปลี่ยนคนเป็นล้าน ศิวะขึ้นเวทีกล่าวคำที่ห้ามพูด เสียงลำโพงโบราณส่งเสียงจีจี เสียงคนเดินกรวดหน้าเวทีโรงเรียนประชาบาล เสียงเด็กวิ่งเล่น แววประพลกับเสียงแตรรถทหารไกลๆ ไม่เคยมีใครคิดว่าโรงเรียนประชาบาลหลังวัดร้างจะกลายเป็นที่รวมของผู้คนจากทั่วตำบล ศิวะได้รับเชิญจากคณะครูให้กล่าวปราศัยในหัวข้อ เราจะสอนประวัติศาสตร์แก่ลูกหลานอย่างไร โดยไม่ทิ้งศพของคนที่ถูกลืม เขายืนบนเวทีไม้ไข่เก่า หน้าไมโครโฟน เบื้องล่างคือเด็กน้อย ครูคนแก่ และหลานของคนที่ถูกฝังทั้งชื่อ ศิวะเสียงมั่นคง ผีในนิทานไทยมักถูกทำให้กลัว แต่ที่ข้ากลัวกว่าผี คือคนที่ยังมีชีวิตแต่ไม่กล้าพูด ศิวะหยุดเว้นเล็กน้อย ครั้นหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่ง รักกษัตริย์ของเธอด้วยใจ แต่ต้องถูกฝัง เพราะคนบางคนกลัวว่า ความรักนั้นจะเปลี่ยนความกลัวของประชาชนให้กลายเป็นพลัง เสียงเงียบ รอบลานโรงเรียนไม่มีใครไอ ไม่มีใครกระซิบ ศิวะน้ำเสียงอ่อนลง ข้าไม่ได้ออกมาเพื่อพูดแทนผี แต่เพื่อย้ำว่า แต่เพื่อย้ำว่า ในแผ่นดินที่เปลี่ยนไป เราจะไม่ลืมคนที่เคยถูกสั่งให้เงียบ เขาหยิบหวีไม้อันเดิมขึ้นมา ยกขึ้นเหนือศีรษะ ศิวะ นี่ไม่ใช่หวีของเจ้าจอมอีกต่อไป แต่มันคือหวีของทุกคนที่เคยถูกหวีจนเลือดออกโดยระบอบที่กลัวความจริง คนเฒ่าคนแก่หลายคนร่ำไห้ แม้ไม่เข้าใจทุกคำ แต่เข้าใจในน้ำเสียง แม่ค้ารุ่นยายพูดเสียงแผ่ว กูจำได้ ตอนนั้นเขาเผาทุกใบลาน แต่เผาความจริงไม่ได้หรอกลูก ประวัติศาสตร์ไทยมีศพอยู่ใต้ฐานเจดีย์มากกว่าที่จารในหนังสือเรียน และมีเสียงอีกมากที่รอการฟัง ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อให้เรารู้ว่าเลือดของใครสร้างแผ่นดินนี้ขึ้นมา บทส่งท้าย กรรมคือสิ่งแม้แต่ผียังกลัว นางอรไทยได้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความเงียบ เพราะมีคนหนึ่งกล้าฟัง และอีกหลายพันคนกล้าจำ ผู้ที่ออกคำสั่งให้ฝังเธอ แม้ตายไปแล้ว วิญญาณของเขาไม่มีใครรับ ต้องล่องลอยในมิติที่ไม่มีใครฟังเขาอีกต่อไป เพราะเขาไม่เคยฟังใครตั้งแต่ยังมีชีวิต ขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับฟังมาจนจบคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องเมษาพาเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ